สวัสดีสมาชิกนะครับ มี FD นางฟ้าสภาพสวยๆหนึ่งในพันมาฝากนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดง ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ ชุดแต่งสวยสภาพงาม เดิมๆจากโรงงานนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานเน้นสภาพ คันนี้ได้สภาพรับทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ เลขรวมกันได้แปดนะครับ เป็นเลขมงคลเลขดีเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ จัดไปครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ซื้อสดมาเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยชนไม่เคยแก๊ส นางฟ้าปี สองพันเก้า นะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ อยู่มีนบุรีกรุงเทพ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถได้สวยได้สภาพนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหนังภายในสวยๆดำแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เบาะหนังสีดำนะครับ รถได้สภาพนะครับ คัดเช็คมาอย่างดีนะครับ สนใจนะครับ มาลองได้เลยครับ อยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง จะส่งให้ได้นะครับ คันนี้นะครับ ถึงปีจะลึกแต่ก็ยังพอจะได้ผ่อนอยู่นะครับ ผ่อน ห้าพันหกร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ สาม ปีนะครับ ผ่อนได้ สาม ปี คันนี้ก็ต้องเตรียมเงินออกรถประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ต้องมีเงินออกรถหน่อยนะครับ รวมทุกอย่างแล้วเตรียมไว้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เพราะว่ารถปีเก่านะครับ ถ้าใครจะผ่อนก็พอยังผ่อนอยู่ได้นะครับ หากใครซื้อสดก็แจ่มเลยนะครับ Honda Civic FD นะครับ ตัวนี้ปี สองพันเก้า นะครับ มือเดียวสวยเกรด A Premium ไปเลยครับ งามๆครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส แล้วก็ไม่เคยแต่งซิ่งอะไรนะครับ ขับสภาพเดิมๆมาแบบนี้นะครับ งามมากครับ กว้างขวางนั่งสบายดูแลมาดี ไมล์แท้เช็คศูนย์ตรงเลยครับ สนใจนะครับ ชมเช็ครถลองขับนะครับ บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง หารถสภาพสวยๆ ชอบ Honda กว้างนั่งสบายดูแลง่ายอะไหล่เยอะครับ ก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกได้เลยนะครับ บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางเราก็จัดส่งให้นะครับ ใกล้ๆกรุงเทพก็ให้พนักงานขับส่งนะครับ ไปไกลต่างจังหวัดก็จะขึ้นรถเทรลเลอร์ไปนะครับ รถโดยรวมได้สวยได้สภาพนะครับ พร้อมขับพร้อมขาย พร้อมโอน รับประกันการโอนนะครับ สนใจนะครับกับราคาและสภาพแบบนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda Civic FD นางฟ้านะครับ แจ้งตรงแจ้งชัดไม่มีหมกนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร คันนี้เป็นปี สองพันเก้า นะครับ ปีต่ำแล้วจัดไฟแนนซ์ได้น้อยหน่อยนะครับ แต่ก็ยังดีที่ได้ผ่อนแล้วก็ผ่อนสั้นนะครับ แต่ก็ต้องมีเงินสำหรับการออกรถอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ รวมทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ลองพิจารณานะครับ ถนัดและ พร้อมแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวดูนะครับ รถสวย